สวัสดีครับ พบกับช่อง ToyTrick นะครับ คลิปนี้มีงาน Transformer มาให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ Sonic Warrior นะครับ SX02 นะครับ ตัวนี้นะครับเดาว่าน่าจะเป็นงานจาก BMB นะครับ คลิปนี้เรามาดูตัวนี้กันนะครับ เปิดกล่องมานะครับ ก็จะมีอุปกรณ์มาให้ประมาณนี้นะครับ ถ้าซื้องานมือหนึ่งเนี่ยนะครับ ต้องมีปืนนะครับ มีปืนติดหัวไหล่นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว RAVAGE นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็น Part Effect นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Soundwave นอนอยู่ในถาดพลาสติกนะครับ ถาดพลาสติกเนี่ยจะมีเป็นรหัสของเขาด้วยนะครับ เอส เอส ศูนย์ สอง นะครับเนี่ยลองเปิดคู่มือดูนะครับ คู่มือก็จะเป็น step การแปลงร่างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ดูไม่ค่อยลงทุนเลยนะคู่มือนะครับ รูปไม่ค่อยชัดเลยนะฮะ ก็จะเป็นการแปลงร่างนะ มันจะมีเป็น เอ หนึ่ง นะครับ ถึง A เท่าไหร่อ่ะ ตัวนี้มันแปลงร่างร่างสุดท้าย น่าจะถึง สามสิบหก นะครับ น่าจะเป็นประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก step นะครับ ในการแปลงร่างนะครับ มาดูอุปกรณ์ทีละชิ้นกันนะครับ ชิ้นแรกที่ให้ดูก่อนเลยคือปืนนะครับนี่นะครับ ปืนเนี่ยเป็นพัสดุนะครับ เป็นพลาสติกทั้งชิ้นเลยนะครับ จะออกเป็นเงาๆหน่อยนะ มันเป็นความเงาของตัวชิ้นพลาสติกนะครับ มันเป็นการฉีดสีดำเข้าไปในเนื้อพลาสติกเลยนะครับ ตัวปืนไม่ได้มีลูกเล่นการขยับอะไรนะครับ จะมีลูกเล่นเป็นไฟนะครับ ในส่วนปืนเนี่ยมีการทำ weathering มานะ ปัดขอบตามขอบตามอะไรพวกนี้นะครับ ปัดด้วยสีเงินมาเพื่อเน้นให้มัน detail มันมีดูมีมิติขึ้นนะครับ ไม่งั้นปืนมันจะเป็นสีดำล้วนเลยนะครับ เป็นสีดำเงาเงาล้วนเลย ดูเป็นพลาสติกจ๋ามาเลยนะฮะ ในส่วนของระบบไฟนะครับ สามารถเปิดได้ที่จุดนี้นะครับ จุดนี้มันจะมีเป็นสวิตช์อยู่ตรงนี้ท้ายปืนเห็นไหมนะครับ พอกดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ปลายกระบอกปืนนะครับ จะมีไฟขึ้นนี่แบบนี้ ตัวไฟเนี่ยนะครับสามารถเล่นกับ part effect อันนี้ได้ part effect ที่มันเหมือนต้นไม้เนี่ยนะครับต้นคริสต์มาส นะครับเสียบเข้าไปที่ปลายกระบอกปืนแบบนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็ กดเข้าไปนะฮะ นี่นะครับมันก็จะมีเป็นลูกเล่นไฟขึ้นมานะครับพุ่งมาตาม part effect นะครับนี่ถ้าแรงอีกนิดนึงจะ work เลยนะครับอันนี้มันดูไฟมันดูจุ๋มจิ๋มไปหน่อยตัวปืนนะครับใช้ถ่านสองก้อนนะครับเป็นเบอร์ แอล อาร์ สี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นเบอร์ที่หาค่อนข้างง่ายนะครับตัวนี้ดีมากนะครับ อีกชิ้นหนึ่งคืออันนี้นะครับปืนเหมือนกันนะครับสามารถติดที่หัวไหล่นะครับของตัว Soundwave ปืนเนี่ยนะครับมันสามารถติดที่หัวไหล่ได้ทั้งสองข้างเลยนะครับจะติดซ้ายติดขวาได้หมดเพราะว่าเขาทำตัวเป็นรูจอยนะครับสำหรับรับตรงนี้นะครับไว้ทั้งสองข้างเลยแล้วแต่ใครชอบติดฝั่งไหนก็ได้ติดที่หัวไหล่อย่างนี้นะครับซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรสลับได้หมดเลยก็ ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะครับเป็นแค่ปืนเฉยๆนะครับก็จะมีเป็นตัวเป็นจุดขยับนะครับสามารถปรับองศาได้อะไรประมาณอย่างนี้นะครับก็สำหรับปืนนะครับนี่ อุปกรณ์ที่แถมมานะครับมีตัว RAVAGE มาอีกตัวหนึ่งนะครับตัว RAVAGE เนี่ยสามารถเล่นได้นะครับมีจุดขยับสามารถจัดท่าได้นะครับจุดขยับข้อต่อเนี่ยนะครับตามข้อต่อจะเป็นการยึดด้วยเป็นน็อตนะครับเป็นน็อตแบบหัวแฉกที่สามารถใช้ไขควงไขได้นะครับแล้วก็จะเป็นเป็นแกนเหล็กนะครับฝังอยู่นะครับนี่แบบนี้นะครับตัวงานเป็นพลาสติกล้วนเลยนะครับเป็นพลาสติกทั้งตัวเลยแต่ว่าผมชอบการลงสีของตัวนี้นะผมว่าลงสีดีนะครับตัว RAVAGE เนี่ยลงสีเจ๋งเลยนะครับใช้ได้ดูสวยดูสมจริงดีนะครับแล้วก็สามารถแปลงร่างนะครับเข้าไปอยู่ในตรงส่วนของหน้าอกของตัว Soundwave ได้ด้วยนะครับนี่สำหรับตัว RAVAGE นะสวยนะครับ RAVAGE นี่ใช้ได้มาดูตัวหุ่นกันบ้างนะครับตัวหุ่นเนี่ยไม่ได้มีน้ำหนักอะไรเยอะนะผมไม่รู้ว่าชิ้นส่วนอลลอยเนี่ยเขาเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับยังไม่ได้ไล่ดูนะครับแต่ว่าข้อมูลจาก ที เค Toy Online นะครับตัวนี้ได้จาก ที เค Toy Online นะเขาบอกว่าตัวนี้นะครับน่าจะเป็นของค่าย BMB นะครับ BMB Black Mamba เดิมนี่แหละนะครับทำขึ้นมามันลักษณะเนี่ยมันเหมือนตัวเอ่อ Threezero นะครับที่เอามาใส่จุดขยับข้อต่อให้มันเป็นลักษณะของการแปลงร่างได้อะไรประมาณนี้นะครับ body ข้างนอกเนี่ยมีความคล้ายกันเยอะส่วนสูงยังเกือบจะเท่ากันเลยผมไม่แน่ใจว่าเท่ากันเป๊ะหรือเปล่านะเพราะว่าตัว Threezero เนี่ยผมไม่มีงานแล้วแต่ว่าดูจากเมืองนอกเนี่ยเขาเทียบกันดูเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเท่ากันเลยนะตัว body เนี่ยนะครับสำหรับตัวหุ่นนะแต่ว่าตัว RAVAGE อาจจะมีขนาดต่างกันอยู่นะครับดูรายละเอียด detail ของตัวหุ่นนะครับเรื่องสีเรื่องการทำสีอะไรต่างๆนะครับรายละเอียด detail เนี่ยมันยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะคือผมมาเล่นตัวงาน Threezero มานะครับเท่าที่จำได้ Threezero มันแบบเต็ม full option มากนะครับมีความบึกบึนมีความเป็นเหล็กนะครับดูสมจริงสมจังงานสีเขากินขาดอยู่แล้วนะครับตัวนี้ถ้าข้อมูลไม่ผิดนะนะครับที่รู้มาก็คือเป็นของ BMB BMB เนี่ยจากงานที่ผ่านมาก่อนๆเนี่ยก็ไม่ได้มีความเนียบอยู่แล้วนะครับในการทำสีไม่เคยมีงาน BMB ตัวไหนที่ทำสีมาโอ้โหงานสีสุดยอดเลยไม่เคยมีนะครับมันก็น่าจะเป็นในรูปแบบเดียวกันสำหรับตัวนี้นะฮะการลงสีนะครับเอ่อมันที่เห็นชัดๆเลยคือการทำ weathering ปัดสีเงินเนี่ยใช้พู่กันปัดนะครับมันจะมีการปัดคนละทางกันมาด้วยนะครับอันนี้นะครับตรงหน้าผากปัดขึ้นนะครับตรงข้างหัวเนี่ยตรงข้างหูปัดไปทางนู้นนะครับตรงตรงนี้นะครับปัดปัดมาหนาเลยปัดเหมือนไม่ปัดเลยปัดเหมือนจะลงสีเต็มตัว <laughs> นะครับปัดไปทางนู้นนะครับทางนี้นะครับปัดขึ้นข้างบนโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับก็เป็นงานน่าจะเป็นงานฝีมือพวกอาม่าหรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้คือเขาอาจจะไม่เนี้ยบในการทำสีมากคือปัดคือทำจำนวนเยอะไงแล้วก็ต้นทุนมันต่ำนะครับก็เลยความเนี้ยบในการทำสีก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับในส่วนของตรงอื่นที่น่าสนใจนะครับตรงสีขาวไม่ค่อยมีอะไรนะครับไม่ค่อยมีอะไรที่แบบจะมาด่าได้ <laughs> นะครับตรงเท้ามีทำเหมือนกัน weathering นะครับตรงเท้านี่ผมรู้สึกว่ามันเย็นๆนะผมว่าเท้าเนี่ยน่าจะเป็นอลลอยนะครับวิธีที่ผมเช็คอลลอยไม่ได้เอาอะไรมาวัดนะคือจับดูพลาสติกมันจะอุณหภูมิมันจะไม่ไม่เย็นเท่าอลลอยนะครับอลลอยเนี่ยคือหุ่นตัวนี้ผมวางทิ้งไว้ตอนคืนใช่ไหมอุณหภูมิมันต่ำลงนะครับอุณหภูมิของเหล็กมันจะอลลอยเนี่ยมันจะต่ำกว่าพวกอุณหภูมิของพลาสติกนะครับเวลาจับดูมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้มันเย็นเว้ยน่าจะเป็นอลลอยมากกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ดูตรงอื่นบ้างนะครับอ่ะตรงนี้ข้างหลังนะครับข้างหลังเนี่ยมีการทำสีโอนี้อันนี้หนักเลยนะครับชัดเจนอันนี้คือทำ weathering มาใช่ไหมทำเป็นรอยแบบถลอกถลอกอะไรพวกนี้มาอันนี้ไม่ถลอกแล้วอันนี้กูเตรียมจะทำสีแล้วเตรียมจะทาสีเงินทั้งตัว <laughs> น่าจะเป็นฝีมืออาม่านะครับอาม่าน่าจะแบบนั่งหลับอยู่แล้วก็เออสับผงกแล้วก็ป้ายเอ้ยเออเออโหโดนมาเต็มๆเลยอะไรอย่างนี้นะครับหนักเลยตรงนี้นะครับอันนี้ออกมาได้ยังไงไม่รู้ คิว ซี เขาไม่เนี้ยบอยู่แล้วนะครับงานจีนนะครับได้ประมาณนี้ในส่วนของ detail นะเอาพอหอมปากหอมคอเท่าที่ผมส่องส่องดูอ่ะตรงข้อศอกมีอีกนิดนึงขอด่าหน่อยนี่นะครับมีรอยเลอะเข้าไปข้างในคือเลอะลักษณะนี้มันไม่ใช่การทำสีเพื่อให้มันดูสมจริงมันลักษณะของการประมาทเลินเล่อ <laughs> ในการทำสีอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ถ้าเกิดซื้อไปทำสีเพิ่มนะคนที่เขาทำสีเก่งๆอ่ะเขาทำได้อยู่แล้วนะครับไปทำ weathering ทำอะไรให้มันดูสมจริงขึ้นอันนี้คือพูดในส่วนของงาน detail สีนะครับอ่ะทีนี้มาดูจุดขยับกันนะครับจุดขยับเนี่ย Threezero ถ้าจำได้ผมจัดท่าได้ขนาดที่แบบนั่งคุกเข่าเลยนะทำนู่นทำนี่คือ Threezero เนี่ยนะครับเขาแปลงร่างไม่ได้ไงนะครับจุดขยับก็เลยค่อนข้างจะอิสระสักนิดนึงนะครับตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำท่าแบบนั้นได้หรือเปล่านะแต่ว่าลองขยับเล่นดูก่อนนะครับลองขยับเล่นดูหัวนะครับขยับได้แต่ว่าไม่ พอขยับไปทางนี้ปุ๊บมันจะติดติดและติดเยอะด้วยนะครับมันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งคือไม่กล้าขยับไปเยอะเดี๋ยวหักนะครับข้างหลังเนี่ยนะครับมันจะมีระบบไฟนะครับข้างหลังเนี่ยแล้วมีระบบไฟซ่อนอยู่มันซ่อนอยู่นะมันไม่ได้แบบสามารถกดได้เลยต้องงัดตรงนี้ขึ้นมานะครับมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับนี่เป็นแม่เหล็กสองชิ้นนะครับแล้วก็ถ่านอยู่ข้างในถ่านเดี๋ยวผมดูเบอร์ให้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นเป็นซับให้นะครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับจะเป็นการเปิดระบบไฟพอกดเข้าไปปุ๊บนะไฟแสบตาแน่นอนระวังตาบอดนะครับดูคลิปนี้นี่นะครับโคตรสว่างห้องตอนนี้ไฟสว่างมากนะครับแต่ว่าไฟมันก็ยังออกมาสว่างขนาดนี้แสดงว่าไฟมันแรงมากนะครับสำหรับตัวไฟของตัวนี้นะครับมาดูในส่วนของข้อต่อจุดขยับกันนะครับในส่วนหัวนะครับสามารถขยับหันซ้ายหันขวาได้นะครับแต่เงยได้แค่นี้เองนะครับเงยแทบจะไม่ได้เลยนะครับหันซ้ายหันขวาได้แต่ก็ติดติดนิดนึงนะครับในส่วนปืนอย่างที่ผมบอกว่ามันจัดองศาได้นะครับในแบบนี้นะครับอิสระพอสมควรในส่วนปืนนะครับในส่วนของตรงหน้าอกเนี่ยนะครับสามารถเปิดได้นะครับให้ตัว RAVAGE เข้าไปอยู่ข้างในได้แต่ว่าข้างในก็ไม่มี detail อะไรนะครับเป็นโล่งๆเลยเป็นเนื้อพลาสติกล้วนๆเลยแล้วก็จะมีเป็นชิ้นอลลอยนะครับติดอยู่ที่ฝาตรงนี้นะครับมันก็จะมีน้ำหนักพอสมควรแล้วมันก็จะเป็น detail ให้ตรงหน้าอกหุ่นด้วยนะครับเพราะว่าอย่างของ Threezero ผมจะยกตัวอย่าง Threezero บ่อยหน่อยนะเพราะว่าผมเคยจับงานที่มันตัวเท่ากันขนาดนี้นะครับเป็น Threezero นะครับแล้วก็มันรู้สึกจะเป็นค่ายเดียวเลยมั้งที่ทำตัวขนาดนี้ขึ้นมานะครับก็ขอเทียบกันนะครับระหว่างสองค่ายนี้นะครับในส่วนของตรงหน้าอกเนี่ยนะครับมันจะมี detail ของมันนะมันจะไม่เหมือนงาน Threezero ที่พอปิดหน้าอกแล้วเนี่ยมันจะเห็นเป็นตัว RAVAGE นอนอยู่ข้างในเลยนะครับจะประมาณนั้นแล้วก็ของ Threezero จะมีเป็นสัญลักษณ์ Decepticon นะครับอยู่ตรงหน้าอกแบบนี้นะครับนี่นะฮะเป็นชิ้นอลลอยนะชิ้นนี้นะครับก็จะมีน้ำหนักพอสมควรนะครับในส่วนของหัวไหล่นะครับก็ยกได้แบบนี้แขนนะครับตรงหัวไหล่เนี่ยสามารถกางแขนได้แต่ว่าต้องยกชิ้นนี้หลบนิดนึงนะครับไม่งั้นจะกางติดติดหน่อยนะครับจะลำบากหน่อยนี่ได้แบบนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงแขนนะครับถ้าไม่ขยับ ตรงสลักแขนออกเนี่ยนะครับลงมานิดนึงเนี่ยมันจะไม่สามารถงอแขนได้นะมันจะงอได้แค่นี้นะครับและในคู่มือก็ไม่บอกด้วยนะครับ <laughs> นะครับต้องดึงลงมานิดนึงนะครับดึงลงมานะครับ นี่แบบนี้นะครับมันจะแน่นๆหน่อยแต่ว่าดึงได้นะได้แบบนี้นะครับเนี่ย แล้วนี้เปิดได้นะครับก็พอดึงลงมาเนี่ยมันจะสามารถขยับแขนได้เยอะขึ้นนะครับงอแขนได้เยอะขึ้นถ้าเกิดไม่ดึงลงมามันจะงอแทบไม่ได้เลยนะครับในส่วนของแขนนะครับในส่วนของเอวนะครับตรงนี้มันจะหลุดๆหน่อยนะมันจะมีเป็นสลักสองชิ้นนะครับติดอยู่ตรงนี้นะครับถ้ามันหลุดก็คือหลุดมาแบบนี้นะครับในส่วนของการแปลงร่างชิ้นตรงนี้นะครับเป็นชิ้น เอ บี เอส เป็นพลาสติกระวังนะครับเวลาหมุนเอวอาจจะหักได้ถ้าเกิดมันจะแบบไปขัดกันอยู่อย่างตัว T คือผมยังไงผมรู้สึกผมมั่นใจเลยว่าตัวนี้ก๊อป Threezero มานะครับแล้วมาใส่จุดขยับเพราะว่าตรงนี้ทำเหมือน Threezero เป๊ะเลยนะครับแต่ว่า Threezero ตรงชิ้นนี้นะนะครับเป็นพลาสติก ยาง พี วี ซี นะครับเป็น พี วี ซี มันจะนิ่มๆหน่อยเวลาขยับเนี่ยมันจะไม่เสี่ยงหักแต่ตัวนี้เป็นพลาสติกเลยนะครับถ้าเกิดขยับเราแบบเผลอขยับเล่นเนี่ยแล้วมันไปชนกันเงี้ยมันเกี่ยวกันแล้วมันหักก็ซวยไปนะครับคือผมรู้สึกเลยว่าตัวนี้คือก๊อป Threezero แน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงขาตรงนี้สามารถขยับได้นะครับชิ้นตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างหลังนะครับตรงนี้ Threezero ก็มีนะชิ้นนี้นะครับใครมีงาน Threezero จำได้แน่นอนนะครับผมที่เคยจับดูเนี่ยกลิ่น Threezero มาเลยนะครับในส่วนต่างๆนะครับสามารถขยับได้นะครับในข้างหลังสามารถขยับได้แบบนี้ นี่แล้วก็ยกได้แบบนี้ตรงนี้ต้องหลบๆหน่อยนะถ้าจะยกเยอะๆนะครับระวังด้วย นี่นะครับก็ยกถีบหน้าได้เลยแหละนี่ประมาณนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็งอเข่าได้อย่างนี้งอเข่าได้เยอะเลยผมว่าตัวนี้ในเรื่องของจุดขยับเนี่ยไม่น่ามีปัญหาน่าจะจัดท่าได้เยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของฝ่าเท้านี่ นะครับแบบนี้นะฮะ ในส่วนของมือนะครับลืมเลยมือสามารถขยับได้นะนิ้วสามารถขยับได้ทุกนิ้วเลยนะครับแบบนี้ แต่ว่าเป็นนิ้วลักษณะการขยับเนี่ยขยับแบบอย่างนี้นะครับขึ้นลงขึ้นลงงออย่างนี้ได้แต่ว่ากลางกลางไม่ได้นะกลางกลางนิ้วไม่ได้นะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับมันจะมาเป็นแพรเลยแต่ว่าขยับได้ทุกนิ้ว นะครับนี่ นี่นะครับแบบนี้ขอแวะทำท่านี้หน่อย <laughs> นิดนึง นะครับนี่นะครับก็จะประมาณนี้นะในส่วนของจุดขยับนะครับเดี๋ยวเราลองไปแปลงร่างดูนะครับ อันนี้ผมลองเอามาแปลงร่างให้ดูนะครับ แต่ก็ไม่ได้เข้าล็อกอะไรสนิทนะครับ แค่พอจะเป็นรูปร่างนะครับ เพื่อรักษาความสมบูรณ์ของหุ่นด้วยนะครับ อันนี้ก็ลองเอามาเทียบสัดส่วนกับตัวงาน Threezero นะครับ ตัว Optimus ภาค Bumblebee นะครับ อันนี้ลองเทียบขนาดกับตัว แอล เอส ศูนย์ สาม นะครับ อันนี้ลองเทียบขนาดกับตัว Black Apple นะครับ Optimus นะครับ อันนี้ลองเทียบขนาดกับตัว บี เอส ศูนย์ สอง นะครับ Megatron นะครับ อันนี้ลองเทียบกับตัว ที ดับเบิลยู เอฟ ศูนย์ เก้า นะครับ Toy World นะฮะ อันนี้ลองเทียบขนาดกับตัว RAVAGE นะครับสำหรับความสูงของตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เซนนะครับ อันนี้ผมลองเทียบกับตัว Optimus งาน Threezero นะครับเป็น ดี แอล เอ็กซ์ Scale นะครับ สัดส่วนเนี่ยนะครับสูสีกันเลยนะครับ คิดว่าตัว sx02 ตัวนี้นะครับน่าจะตัวขนาดพอๆกับตัว Soundwave ของ Threezero เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมลองเอามาเทียบกับตัว ที ดับเบิลยู เอฟ ศูนย์ เก้า นะครับ Toy World นะครับ อันนี้ผมลองเอามาเทียบกับตัว เอ็ม ศูนย์ เก้า เวยเจียงนะครับ อันนี้ลองเอามาเทียบตัว แอล เอส ศูนย์ สาม เอฟ นะครับ อันนี้ลองเอามาเทียบกับตัว Black Apple นะครับ อันนี้ลองเอามาเทียบตัว บี เอส ศูนย์ สอง นะครับ BMB นะครับ Megatron นะครับ ช่วงสุดท้ายนะครับผมสรุปตามความเห็นส่วนตัวนะครับ ตัวนี้ sx02 นะครับ Soundwave เป็น character จากหนัง Bumblebee Movie นะครับ เป็นงานหุ่นยนต์แปลงร่างที่ มีจุดขยับดีกว่าที่คิดนะครับ การขยับจัดท่าเนี่ยไม่แพ้งานอย่าง ThreeZero เลยนะครับ จะด้อยกว่าก็ตรงช่วงท้องที่ขยับไม่ค่อยได้ ไม่ใช่ไม่ค่อยได้ คือขยับไม่ได้เลย หมายถึงแบบงอท้องอะไรพวกนี้นะฮะ มันทำให้การขยับจัดท่าเนี่ยมันไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของความสมบูรณ์ของสัดส่วนหุ่นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าตัวนี้มันเป็นหุ่นที่สามารถแปลงร่างได้นะครับ มันจะมีส่วนข้อต่อหรือว่าชิ้นส่วน body ที่มันดูขัดตานิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเอามาเทียบกับตัวงาน ThreeZero เนี่ยนะครับ ใครจะซื้อนะครับต้องถามตัวเองก่อนว่าอยากได้งานประเภทไหนนะครับ สัดส่วนสมจริงแต่แปลงร่างไม่ได้หรือว่าแปลงร่างได้แต่ว่าสัดส่วนแอบขัดใจนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้องเลือกกันเอาเองนะครับ จุดที่ผมไม่ชอบเลยนะครับ คือมันคือในส่วนมือนะครับ มือเนี่ยมันทำออกมาขยับได้ทุกนิ้ว มันก็ดีนะ มันมีมันมีมิติในการเล่นดีนะครับ ขยับจัดท่าเล่นได้ แต่ว่ามือมันไม่มีความแข็งแรงเลยนะครับ คือในส่วนข้อมือในส่วนนิ้วเนี่ยมันไม่มีกำลังจะจับชิ้นอาวุธที่มันให้มาเลย ยิ่ง part มือของเขาเนี่ยไม่ยอมทำตัวล็อกอาวุธกับตัวชิ้นมือมานะครับ เวลาถืออาวุธเนี่ยมันจะถือไม่ค่อยอยู่ อาการแบบนี้นะครับงานที่ทำลักษณะแบบนี้มันจะมี Toy World อีกตัวหนึ่งคือ ที ดับเบิลยู เอฟ ศูนย์ เก้า อันนั้นคือจุดจุดด้อยของตัวนั้นเลยนะครับ มือเหมือนกันมือจะหลวมๆนิ้วจะหลวมๆไม่ค่อยมีกำลังเหมือนกัน ก็เป็นรูปแบบเดียวกันนะครับ ตรงนี้ต้องทำใจไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของการแปลงร่างไม่ยากนะครับ มีจุดที่ต้องระวังจุดเดียวคือในส่วนของข้อต่อช่วงแขนนะครับ ตอนแปลงร่างเนี่ยต้องออกแรงบิดเยอะหน่อยนะ เพราะว่าค่อนข้างจะแข็งและเป็นจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ระวังจุดนี้ผมไม่รู้ตัวอื่นเป็นหรือเปล่านะ แต่ตัวที่รีวิวต้องระวังจุดนี้นะครับ ส่วนใครสนใจนะครับ ตัวนี้ลองติดต่อเพจ ที เค Toy ออนไลน์ดูนะครับ เผื่อยังมีนะครับ โอเค คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ